โซน Tohoku น่าเที่ยวมากแล้วตอนนี้เสน่ห์เมืองรองต้องมา เราเริ่มต้นจากนาริตะ airport นะคะ ขึ้นทางเหนือนิดนึงไปที่นิโก้เราสามารถจะนอนค้างที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะไปที่เมืองถัดไปห่างชั่วโมงเดียวเองนะคะ เมืองนัตสึเป็นเมืองตากอากาศของญี่ปุ่น บรรยากาศน่ารักมาก แล้วแบบนักท่องเที่ยวน้อย ใครที่แบบชอบอาบป่าอาบเขาอาบลำธารเมืองนัตสึตอบโจทย์ค่ะ ที่พักโอเค อาหารอร่อย แล้วก็กิจกรรมเพียบเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราไปนัตสึเสร็จเราไปที่ไอสึวากามาสึค่ะ ที่นี่เป็นเมืองออนเซ็นนะคะ มีที่เที่ยวมีฟาร์มสตรอเบอรี่ที่เปิดตลอดทั้งปี ชมสถาปัตยกรรมไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะ หรือว่าเป็นแบบหมู่บ้านโบราณนะคะ ที่ไม่ต้องไปฝั่งชิราคาวาโกะนะคะ ก็มาที่ฝั่งนี้ก็โอจิจูกุนะคะไอสึวากามาสึแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติอุระบันไดนะคะ ตรงนี้เผื่อเวลาไว้เลย หนึ่ง วันนะคะ ก็เรียกเป็นธรรมชาติบำบัดนะคะ ซึ่งในเส้นทางของอุระบันไดเนี่ยทางเดินปลอดภัยมากนะคะแล้วก็อิ่มเอมกับธรรมชาติที่อุระบันไดเสร็จเราสามารถที่จะไปต่อที่เมืองยามากาตะนะคะ ที่เมืองนี้ก็จะมีออนเซ็นหลากหลายนะคะ หรือบางคนถ้าชอบเมืองหน่อยอยากจะไปเซนไดก็ได้ค่ะ จากเมืองที่ยามากาตะเนี่ยก็จะมีกินซานออนเซ็นนะคะ ที่สามารถจะเที่ยวดูสถาปัตยกรรมต่างๆ ชมวิถีชีวิตนะคะ จากที่ไปกินซานออนเซ็นแล้วเราสามารถที่จะมุ่งหน้าไปต่อเลยค่ะ ไปอากิตะเลยก็ได้ค่ะ หรือจะขึ้นไปอีกนะคะ ไปฝั่งขวาก็ไปโมริโอกะก็ได้ และก็ไปต่อที่อาโอโมริ ซึ่งอาโอโมริเนี่ยที่เที่ยวเยอะมากนะคะ นอนเนี่ยสักสองคืนแล้วค่อยล่นเวลานะคะ กลับลงมาอาจจะมานอนค้างยามากาตะอีกฝั่งหนึ่งเพราะจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ มันใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานอนที่โคริยาม่าหรือจะนอนฟุกุชิมะก็ได้นะคะ เผื่อเวลาอาจจะนอนอิบารากินะคะ เที่ยวฮิตาชิปาก็ได้ แล้วก็ค่อยเข้ามาเที่ยวซาวาราและกลับมาที่เส้นนาริตะ airport เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตรงแผนตรงนี้นะคะ สามารถเข้าไปที่บ้านฟ้านะคะ เดี๋ยวทีมงานจะโพสต์แผนแบบนี้ไว้ให้นะคะ แล้วก็ แอท KKTOURJAPAN นะคะ แล้วก็ฝากข้อมูลฝากคำถามได้ค่ะ